ดีนะครับอาร์ตนะครับเจ้าของเพจ ART SOONTEEN นะครับวันนี้ก็มารีวิว ของเล่นที่ซื้อมาก็จะพูดว่าเป็นของเล่นนั่นแหละเพราะว่าเราไปเห็นใน Facebook อยู่ดีๆมันก็มีแบบโยนมาเขาเรียกอะไรมันแบบว่าขึ้นเป็นสปอนเซอร์มาที่ feed ว่าแบบเป็นแบบมาริโอตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบ1 เมตรอะไรเงี้ยใช่ป่ะเมตรกว่าอะไรเงี้ย95 เซนก็เลยแบบเฮ้ยสนใจจังเลยอ่ะเอามาต่อจังเลยยาอยากเล่นแต่แบบว่าพอไปดูราคาก็หู2,000 กว่าบาทแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเลยรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเกิดแบบยังไม่พร้อมกับ 2,000 เพราะเราไม่รู้ว่า มันออกมาของมันมามันจะเป็นแบบอารมณ์ไหนมันจะ feeling ไหนแล้วเราจะต่อเป็นไหม blah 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 ใช่ปะเราก็เลยไปดูใน TikTok ก่อนใน TikTok ก็แบบ โอ้โหราคาแบบ เฮ้ยทำไมแรงจังเลย 3,000 2,000 กว่า 3,000 อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเปิดไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเริ่มเจอแบบว่า มันก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยก่อนเนาะแล้วมันก็จะแบบเป็นรูปน่ารักน่ารักแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ งั้นลองหามาต่อก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูว่าแบบ มันราคายังไงแล้วก็มีกี่รูปแบบมันก็มีเว้ยแต่มันมีเยอะมากเลยนะมันมีมาริโอมีแบบโดราเอมอนมี มันมีการ์ตูนหลายแบบอ่ะก็เข้าใจว่ามันก็คงไม่ใช่ของลิขสิทธิ์หรอกเนาะแล้วมันก็แบบ แต่ก็แบบซื้อมาเล่นน่ะก็เลยแบบลองไปซื้อมานะเราก็เลยแบบเอามารีวิวให้ดูเราก็จะบอกว่า ซื้อมาเนี่ยอย่างตัวเนี้ยซื้อมา200 กว่าบาทแต่ว่าเวลาจัดส่งก็คือซื้อวันที่5วันนี้วันที่10 12อ่ะเพิ่งจะได้ก็คือ1อาทิตย์ราคาอยู่ที่รวมส่งพร้อมส่งอะไรอย่างเงี้ยก็200อันนี้ได้มาในราคา280 บาทวันนี้จ่ายไปนะครับสูง35 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นก็น่าจะประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเนาะก็แบบก็เลยเอามาลองต่อก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดซื้อมามันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่า lego มันก็ไม่ได้เป็นเหมือน lego นี่มันก็แบบไอ้นั่นเนาะเดี๋ยวให้ดูคือจริงๆอ่ะมันจะแยกสีแยกของมานะฮะแต่ว่าอันนี้พอดีอาร์ตเทรวมแล้วคือก่อนที่จะรีวิวตอนแรกว่าจะไม่รีวิวแต่แบบ ก็น่ารีวิวนะจะได้บอกให้ดูว่าแบบเจออะไรบ้างอะไรยังไงบ้างแบบปวดหัวปวดเฮดตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะมีอันเนี้ยมาให้3ถุงซึ่งน่าจะแบบ 2,000 ตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มี อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ให้คู่มือมาด้วย1นะฮะแล้วก็ให้ค้อน มาให้อีก1นะครับก็จะบอกว่า คือที่จะบอกเลยนะที่แบบรีวิวเลยนะคือ เห็นไหมสีน้ำตาล ให้ดูอีกชัดๆมองเห็นไหมว่ามันแบบ มึงกว่าจะดูออกว่ามันเป็นบล็อก3หรือบล็อก2อ่ะปวดหัวมากไออย่างน้ำตาลไออย่างน้ำเงินอย่างเงี้ยบล็อก2คือบล็อก2บล็อก3คือบล็อก3ถูกปะ แกมันรู้แต่ดอกน้ำตาลอ่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะคือถ้าจะให้แบบ คนสายตาไม่ดีดูอ่ะคือบ้งเท่งได้เหมือนกันนะเอาพูดตรงๆเนาะแล้วก็ตัวมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วแกเชื่อไหมตอนแรกอ่ะฉันนึกว่ามันวางประกบประกบกันอย่างนี้ไปก่อนเว้ยแล้วก็แบบเอาอีกชั้นนึงอ่ะมาสวมต่อกันเยี่ยงนี้ก็นั่งทำอยู่แบบ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะเพิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นกระเด็นไปกระเด็นมาเข้าใจป่ะแบบของอย่างเงี้ยเวลามันโดนมือมันก็กระเด็นแล้วอ่ะนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าฉันว่าฉันต้องรู้สึกผิดพลาดอะไรขึ้นมาไปแล้วมันก็แบบข้างๆมันก็มีอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะมันก็แป๊กไม่ลงนี่หว่ามันก็ ไม่ลงอ่ะคือต่อได้ต่ออันเนี้ยได้ฐานนึงแล้วอ่ะแบบคือพยายามจนวางได้เป็นฐานอย่างเงี้ยแล้วก็ กำลังเอาอันเนี้ยมาเริ่มต่อเสร็จเฮ้ยไม่ได้แล้วก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อจริงๆแล้วอ่ะคือ อุ้ยเล็บดำน่าเกลียดมากเลยอ่ะเพิ่งแบบ ทำนู่นทำนี่เสร็จ อ๋อมันเป็นอย่างนี้คือแกต้องเข้าใจว่า ในเมื่อก่อนอ่ะเราอ่ะคือเลโก้เราจะรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมที่ไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ปะมันก็จะเป็นการต่อแบบ ต่อเลโก้อะมึงอย่างเงี้ย เข้าใจไหมแต่เราไม่รู้ว่าเลโก้ปัจจุบันมันอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วหรอคือก็ไม่รู้ไงก็ไม่รู้เข้าใจไหมคือไม่รู้ก็มานั่งโง่อยู่แล้วก็แบบ แล้วก็มีค้อนมาให้อันหนึ่งคือจะรีวิวให้ฟังเท่านี้แหละเพราะว่านอกนั้นอ่ะมันก็ไอ้อย่างเงี้ยอย่างแบบน้ำเงินอ่ะ จะเข้าใจไหมว่ามันก็ต้อง ใช้แบบการเพ่งระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เท่าอันนี้อันนี้ก็แบบพอมองเห็นแต่พอมันเป็นแบบเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแบบพวกสีขาวอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบ ไอ้อย่างเงี้ยดูสบายตาว่าอ๋อบล็อก2ว่ะบล็อก3ว่ะบล็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดถ้าคิดจะซื้อสีทึบๆอ่ะ ก็โปรดได้ทำความเข้าใจไว้ว่าเธอจะต้องปวดหัวกับสีที่มันแบบ เนาะอันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูอันนี้ต่อได้มาเท่านี้แหละดูจี น่ารักปะแววปะ ใช้เวลาต่อไปอยู่ประมาณ3ชั่วโมงเพิ่งจะได้เท่านี้ เกดูสิ35 เซนก็ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งอะเนาะ น่ารักมาซึ่งมันก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวจะลองต่อไปแล้วก็จะดูว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยเนาะเอาไปเดี๋ยวแบบสคริปต์ไปให้ดูว่าอะไรยังไงเมื่อไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะไป เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ประกอบมานะฮะใช้เวลาตั้งแต่ ประมาณ3 โมง ตอนนี้ตี 2กว่าจะเสร็จ แต่ก็โอเคก็สนุกดีนะครับ ก็ได้รู้ว่า คือเราสามารถทำตัวอีตัวต่อมันหายหักพังได้ เพราะว่าณตอนนี้ในกล่องก็ยังเหลืออยู่เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็คือทำพังด้วยนะ เอาแบบว่าติดผิดเนาะก็ยัง เหลือเต็มเลยนะครับ สามารถที่จะ ทำเสียทำขาดทำหายได้นะฮะ ก็ยังจะมีตัวให้ประกอบจนเสร็จนะฮะ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับ 35 เซนติเมตร มันถึง 35 เซนติเมตรจริงเหรอแกฉันว่ามันไม่ถึงปะวะ เนาะ แต่ก็เอาเถอะก็น่ารักดีสนุกนะครับ ก็ลองซื้อมาดูนะ 200 กว่าบาท เอามาลองต่อเล่น อันนี้ยังตัวเล็กแล้ว 95 เซนจะตัวขนาดไหนวะแล้วจะต่อขนาดไหนเดี๋ยวจะลองซื้อมา 2,000 กว่าบาทเดี๋ยวหาโปรลดก่อนเนาะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อแล้วจะเป็นยังไงตอนนี้คือมือแบบแดงไปหมดแล้วอะแบบปวดไหล่มากแบบนั่งแล้วปวด คือต่อแล้วปวดไหล่มากเหมือนมันเกร็งตลอดเวลาแล้วมันก็ต้องกดแบบ อย่างเงี้ยกดแบบ คือมันเป็นการต่อแบบนี้ แล้วมันก็ต้องกดแบบ ค่อนข้างต้องกดออกแรงตลอดเวลาแล้วมันเลยแบบเมื่อย โอเคงั้น วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะฮะสำหรับ ART SOONTEEN นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย